สวัสดีค่ะจิตอาสาทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับมะปรางและจิ๊บค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ได้จัดทำขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมจิตอาสาทุกท่านในการจะไปนำกิจกรรมไทยพาณิชย์ภารกิจพิชิตออมค่ะ ที่จะนำให้กับน้องๆนักเรียนนะคะ รวมไปถึงยังจะมีเรื่องของคำแนะนำ ข้อควรระวัง เทคนิคการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะที่ทำกิจกรรมค่ะ และขณะที่ดูวิดีโอนี้นะคะ แนะนำให้ใช้คู่มือจิตอาสาประกอบไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้เข้าใจในเนื้อหาขั้นตอนในการทำกิจกรรมมากขึ้นค่ะ
เป้าหมายในการทำกิจกรรมไทยพาณิชย์ภารกิจพิชิตออมครั้งนี้นะคะ เราอยากจะสร้างความตระหนักให้กับน้องๆค่ะ ให้เขาเนี่ยได้มีวินัยทางการเงิน ผ่านการเรียนรู้เรื่องการออม การจดบันทึกบัญชีแก้มลิง การใช้จ่ายอย่างพอประมาณ ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะคะ อยู่ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมดเลยค่ะ เรานำมาออกแบบกิจกรรมให้กับน้องๆได้เรียนรู้ผ่านการเล่นเกมค่ะในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เราจะมีเกมย่อยเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการที่จะเลือกของที่จำเป็นไม่จำเป็นรวมถึงการจดบันทึกบัญชี ในที่นี้เราจะเรียกว่าบัญชีแก้มลิงนั่นเองนะคะ และท้ายที่สุดน้องๆจะได้นำความรู้ค่ะ เข้าไปใช้ในการเล่นเกม ไทยพาณิชย์ภารกิจพิชิตออมค่ะ
นอกจากวิดีโอเตรียมความพร้อมจิตอาสาที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่แล้วนะคะ เรายังจะมีคู่มือประกอบการทำกิจกรรมที่มีรายละเอียดมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งในคู่มือจิตอาสานะคะ เราจะมีรายละเอียดขั้นตอนแล้วก็เนื้อหาต่างๆสำหรับจิตอาสาทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วสามารถใช้คู่มือจิตอาสาสำหรับการทบทวนก่อนที่จะนำไปลงกิจกรรมจริงค่ะ และสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เรามีเป้าหมายให้น้องๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
กิจกรรมนี้นะคะเรามีเป้าหมายให้น้องๆในระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ค่ะ ได้เห็นความสำคัญของการออมค่ะ ซึ่งจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันเบื้องต้นของการมีวินัยทางการเงิน สอง นะคะ ฝึกแยกแยะการตัดสินใจก่อนจะซื้อของกินของใช้ เลือกใช้ของที่จำเป็นหรือไม่จำเป็น เป็นการฝึกวินัยทางการเงินโดยใช้หลักพอประมาณและมีเหตุผลค่ะสามค่ะ เราจะมาฝึกบันทึกบัญชี ต่อไปนี้เราจะเรียกว่าบัญชีแก้มลิงนะคะ รู้จักการลงรายการแยกประเภทบัญชี และเห็นความสัมพันธ์ของการบันทึกบัญชี เพื่อนำไปสู่การจัดการทางการเงินที่น้องๆในระดับประถมเนี่ยนะคะ สามารถเข้าใจได้และนำไปใช้ได้ค่ะสิ่งสำคัญของทั้งสามเป้าหมายเลยนะคะ เราจะนำไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน บนพื้นฐานของการมีความรู้ค่ะ ควบคู่ไปกับการมีวินัย ซึ่งคุณธรรมเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่ควรจะปลูกฝังให้กับน้องๆตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
สำหรับการไปทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้จะต้องทำอะไรบ้างคะ
แน่นอนเลยค่ะ เราจะมีกิจกรรมทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกัน โดยที่ทั้ง ห้า ขั้นตอนมีรายละเอียดดังนี้นะคะ กิจกรรมที่หนึ่งค่ะ จะเป็นกิจกรรมเพื่อเป็นพิธีเปิดนำเข้าสู่กิจกรรมอื่นๆ ให้น้องๆได้คลายเครียดทำความรู้จักกับพี่ๆค่ะ กิจกรรมที่สองค่ะ เป็นเกมย่อยจำเป็นหรือเปล่า กิจกรรมที่สาม เป็นเกมย่อยเช่นกันค่ะ บันทึกบัญชีแก้มลิงพิชิตออม กิจกรรมที่สี่ บอร์ดเกมไทยพาณิชย์ ภารกิจพิชิตออม และกิจกรรมที่ห้าค่ะสำคัญมาก เราจะมาสะท้อนการเรียนรู้หรือ reflection เพื่อให้เด็กๆนะคะ ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ได้มาเรียนรู้กันค่ะ ว่าวันนี้เขาเรียนรู้อะไรไปบ้าง
ฟังดูแล้วน่าสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังวิธีการในการปฏิบัติในแต่ละกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง พิธีเปิดนำเข้าสู่กิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่งค่ะ ทักทายพูดคุยละลายพฤติกรรม และชี้แจงวัตถุประสงค์ของการมาทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ โดยหัวข้อการพูดคุยนะคะ ก็จะเป็นคำถามปลายเปิดเลยสำหรับการทักทายเบื้องต้นค่ะ อย่างเช่นหนึ่งนะคะ เรามาทำความรู้จักกัน สร้างความคุ้นเคย พี่ๆอาจจะมาแนะนำตัวเองก่อนก็ได้นะคะ ว่าพี่ๆเป็นใครอย่างเช่น พี่มะปรางนะคะ เป็นตัวแทนจากธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นต้นนะคะ สองค่ะ บอกจุดประสงค์ของการที่พี่ๆมาเจอน้องๆในครั้งนี้ เพื่อให้น้องๆนะคะได้เรียนรู้ผ่านการเล่นเกม อย่างเช่น วันนี้พี่ๆมีเกมมาให้เล่นกันค่ะ เกมของวันนี้จะพาน้องๆไปรู้จักกับการออม การใช้เงินอย่างมีเหตุผล น้องๆพร้อมจะไปทำกิจกรรมกับพี่ๆหรือยังคะ สามค่ะ พี่ๆสามารถชวนน้องๆพูดคุยเรื่องทั่วไป เล่นตอบคำถามแจกของรางวัลก่อนได้นะคะ เพื่อที่จะสร้างความคุ้นเคยกับน้องๆด้วย เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยสนใจเรา หรือจะใช้วิธี call for attention ค่ะ สร้างโค้ดเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยเตรียมความพร้อม แล้วก็รู้ว่าตอนเนี้ยจะต้องตั้งใจฟังพี่ๆแล้วนะคะ ยกตัวอย่างโค้ดก็ได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าพี่ๆพูดว่าไทยพาณิชย์ ให้น้องๆตอบว่าภารกิจพิชิตออม ไทยพาณิชย์
ภารกิจพิชิตออม
เป็นต้นนะคะ
ค่ะ และข้อสังเกตและข้อควรระวังในการทำกิจกรรมนี้นะคะ ถ้าหากว่าน้องๆเขานิ่งมากเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะชวนน้องๆทำกิจกรรมที่ได้ขยับตัวเพื่อเรียกพลังได้นะคะ อย่างเช่นเกมสลับที่ค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นมีอยู่ในคู่มือจิตอาสาเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกเทคนิคหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้มาปางได้พูดไปนะคะ เรื่องของการ call for attention ค่ะ สามารถใช้ได้ทุกครั้งเลยนะคะ ที่ต้องการให้น้องๆหันมาสนใจกับตัวกิจกรรมค่ะ
และเราจะเข้าสู่พิธีเปิดค่ะ โดยในช่วงพิธีเปิดพี่ๆสามารถกล่าวเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดี ตามลำดับขั้นตอนพิธีการที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ และก่อนไปทำกิจกรรมต่อไปนะคะ เราก็จะมีคลิปวิดีโอให้น้องๆได้ดู เพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาเบื้องต้นก่อนค่ะ กิจกรรมที่สอง เกมย่อยจำเป็นหรือเปล่า โดยเป้าหมายของกิจกรรมเกมย่อยจำเป็นหรือเปล่า เรามีเป้าหมายที่จะปูพื้นฐานการแยกแยะประเภทของที่จำเป็น ไม่จำเป็นในแต่ละสถานการณ์ให้น้องๆเกิดความตระหนักว่าจะเลือกซื้อของใช้ในแต่ละครั้งนั้น เราสามารถเลือกซื้อได้ตามความจำเป็น ตามความเหมาะสม และหากน้องๆสามารถให้เหตุและผลในการเลือกซื้อได้ จะทำให้เกิดการคิดก่อนซื้อ และน้องๆมีโอกาสที่จะมีเงินออมเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
และในส่วนของอุปกรณ์ในกิจกรรมนี้นะคะ ได้แก่ การ์ดสินค้า ป้ายค่าศีรษะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือโต๊ะวางการ์ดค่ะ
โดยวิธีการเล่นนะคะ ก็จะคล้ายๆกับการเล่นวิ่งเปรี้ยวหรือวิ่งจับหลักเลยค่ะ โดยที่คนแรกนะคะ จะวิ่งไปที่โต๊ะก่อน เลือกการ์ดตามโจทย์ค่ะ เมื่อเลือกการ์ดได้แล้วก็จะวิ่งกลับมา แปะเพื่อนคนถัดไปเพื่อให้เพื่อนเนี่ยวิ่งไปต่อ ส่วนคนที่ได้การ์ดมาแล้วนะคะ ก็จะวิ่งไปหาพี่ประจำกลุ่มค่ะ เพื่อบอกว่าทำไมเขาถึงเลือกการ์ดใบนี้มาตามโจทย์นี้ ตัวอย่างของโจทย์นะคะ ถ้าจะไปค่ายลูกเสือจะต้องนำของใช้อะไรไปบ้างที่จำเป็น เด็กๆก็จะไปเลือกแล้วก็วิ่งกลับมาบอกกับพี่ๆค่ะ โดยที่การแบ่งกลุ่มนะคะ เราจะแบ่งน้องออกเป็นสองกลุ่มค่ะ ถ้าน้องๆในหนึ่งกลุ่มนั้นมีจำนวนมากกว่า ยี่สิบ คน ลองให้น้องๆจับคู่กันเล่นก็ได้ค่ะ เกมนี้เราจะหาผู้ชนะจากการเลือกของใช้ให้ถูกต้องตามโจทย์ที่ให้ไปนะคะ ทีมไหนสามารถทำได้จำนวนมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปค่ะ วิธีการเล่นเกมย่อยจำเป็นหรือเปล่า ก่อนเล่นพี่อยากให้น้องๆช่วยพี่ ตอนนี้พี่มีปัญหาค่ะ เรื่องการแยกของใช้ที่จำเป็นไม่จำเป็น มีใครจะบอกพี่ได้ไหม หรือบอกน้องๆก็ได้ค่ะว่ามีใครช่วยพี่ได้ไหมคะ ช่วยเลือกหน่อยว่าของชิ้นไหนจำเป็นและไม่จำเป็น ซึ่งตอนนี้สามารถทิ้งช่วงให้เด็กๆช่วยตอบได้นะคะ ช่วงนี้ให้กระชับ ไม่จำเป็นต้องตอบทุกคนก็ได้ อาจจะใช้วิธีการพูด call for attention เพื่อเข้าเล่นเกม แล้วก็บอกโจทย์กับเด็กๆค่ะ ระหว่างเกมผู้นำสามารถช่วย cheer up ทวนโจทย์อีกครั้ง หรือบอกความคืบหน้าของทีมต่างๆ เพื่อให้เกิดความตื่นเต้นในเกมได้นะคะ
การสรุปความรู้จากเกมย่อยจำเป็นหรือเปล่านะคะ เมื่อสักครู่มีใครพบบ้างไหมคะว่าของใช้บางอย่างที่เราคิดว่าจำเป็น แต่เพื่อนกลับมองว่าไม่จำเป็นบ้างไหมคะ หรือบางอย่างที่เพื่อนบอกว่าจำเป็น แต่เรากลับมองว่าไม่จำเป็นค่ะ จากเกมนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าความจำเป็นหรือไม่จำเป็นนั้นจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบุคคลค่ะ ตัวเราเองจะเป็นผู้เลือกเองค่ะว่าของใช้นั้นจำเป็นหรือเปล่า โดยใช้เหตุและผลประกอบค่ะ จะเห็นได้ว่ามีของใช้หลายชนิดนะคะ ที่ใช้ได้เหมือนกันแต่มีราคาที่แตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อของใช้ที่จำเป็นเป็นการเริ่มต้นใช้เหตุผลก่อนที่จะซื้อ ทำความรู้จักการใช้เงินอย่างพอประมาณ เพื่อที่จะได้มีเงินเหลือเก็บมาเป็นเงินออมมากขึ้นค่ะ ในส่วนของข้อสังเกตและข้อควรระวังนะคะ ในกิจกรรมนี้ วิธีการตรวจสอบความเข้าใจด้วยการยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นว่าถ้าน้องๆมาที่โรงเรียนอะไรที่เป็นของใช้ที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นบ้าง และถ้าหากพี่ๆสังเกตได้ว่าน้องๆสามารถช่วยกันตอบคำถามได้หมดแล้วอะค่ะ จากการยกตัวอย่างก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยเพื่อทำการกระชับเวลาค่ะ
กิจกรรมที่สาม เกมย่อยบัญชีแก้มลิงพิชิตออมค่ะ เป้าหมายของเกมย่อยบัญชีแก้มลิงพิชิตออมนะคะ เราจะให้น้องๆเนี่ยทำความรู้จักกับการจดบัญชีแก้มลิงนั่นเองค่ะ และสามารถลงรายการแยกประเภทบัญชีได้ด้วย
ซึ่งในส่วนของอุปกรณ์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือการ์ดรายการตามจำนวนเด็กค่ะ และป้ายค่าศีรษะทั้งหมด ห้า ประเภทนะคะ บอร์ดบันทึกบัญชีแก้มลิง พร้อมป้ายตัวอย่างรายการลงบัญชีและจำนวนตัวเลข และจัดหาพี่ๆประจำรายการทั้ง ห้า ประเภทไว้ด้วยค่ะ
กติกาการเล่นเกมนะคะ น้องๆจะได้การ์ดประเภทค่ะ ไปคนละหนึ่งใบ คราวนี้ก็ให้เปิดดูค่ะว่าการ์ดของตัวเองเนี่ยอยู่ในประเภทไหน ถ้าตัดสินใจได้แล้วนะคะ ให้วิ่งไปต่อแถวของพี่ที่มีป้ายคาดหัวตามประเภทที่ถูกต้องภายในเวลาที่กำหนดค่ะ เพื่อสร้างความเข้าใจให้น้องๆเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะให้พี่อาสาเนี่ยมาร่วมเล่นบทบาทค่ะ และอธิบายคุณสมบัติของรายการที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้น้องๆฟังก่อนเล่นเกมด้วยค่ะ
ซึ่งพี่รายรับนะคะ ก็คือพี่ที่เป็นรายรับค่ะ เงินที่เราได้รับมา เช่นเงินค่าขนมหรือเงินค่าจ้างในการทำงานค่ะ พี่เงินออมค่ะ ก็คือเงินที่เราเก็บหรือฝากเอาไว้อย่างเช่น หยอดกระปุกหรือฝากในธนาคารค่ะ พี่รายการรายจ่ายจำเป็นค่ะ รายจ่ายจำเป็นก็คือเงินที่เราใช้จ่ายออกไปสำหรับซื้อของใช้ที่มีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตหรือใช้ในการใช้งานค่ะ และพี่รายจ่ายไม่จำเป็นค่ะรายจ่ายไม่จำเป็นก็คือเงินที่เราใช้จ่ายออกไปสำหรับซื้อของที่เราคิดว่าไม่จำเป็นในการใช้ชีวิต เป็นของฟุ่มเฟือยที่ไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ และพี่คงเหลือนะคะ เงินคงเหลือก็คือเงินที่เหลือติดตัวหลังจากที่นำรายรับมาลบด้วยเงินออมและรายจ่ายทั้งหมดแล้วค่ะ
ในเกมนี้นะคะเราจะเล่นกันทั้งหมด สอง รอบค่ะ โดยที่รอบที่สอง เราจะให้น้องๆลองเดินเปลี่ยนสลับการ์ดกับเพื่อนๆกันค่ะ และเริ่มเล่นเกมอีกครั้ง เมื่อได้การ์ดใบใหม่มาแล้ว ก็ให้น้องๆนะคะเลือกต่อแถวในรายการบัญชีที่ถูกต้องต่ออีกครั้งค่ะ ระหว่างช่วงเล่นเกม พี่จิตอาสาสามารถช่วยเดินดูได้ว่าน้องเนี่ยนำการ์ดไปอยู่ถูกประเภทหรือเปล่าแล้วถ้าน้องตอบไม่ถูกนะคะ พี่จิตอาสาสามารถให้คำแนะนำตรงนี้ได้เลยค่ะ วิธีการนำเกมย่อยบัญชีแก้มลิงพิชิตออม พี่ๆสามารถพูดกับน้องๆว่าจากเกมเมื่อสักครู่น้องๆได้ฝึกการแยกแยะของที่จำเป็นไม่จำเป็นไปแล้ว ซึ่งเกมย่อยต่อไปนี้จะพาน้องๆมารู้จักกับบัญชีแก้มลิงและสร้างความคุ้นเคยกับการลงแยกรายการบัญชีนั่นเองค่ะโดยเราสามารถถามน้องๆว่ามีใครเคยจดบันทึกบัญชีไหมคะ หรือมีใครรู้จักบัญชีแก้มลิงมาก่อนหรือเปล่าและสามารถพูดอธิบายเนื้อหาในเชิงทบทวนค่ะว่าเมื่อกี้ที่เราดูวิดีโอไปแล้วหลังจากดูวิดีโอให้ความรู้เรามาทวนหน่อยว่าบัญชีแก้มลิงมีที่มาจากอะไรนะ ถ้าน้องๆพอจะรู้จักประเภทของรายการบัญชีทั้งห้าไปแล้วขั้นตอนถัดไปเราจะมารู้จักวิธีการลงบัญชีไปพร้อมๆกันค่ะโดยที่ขั้นตอนนี้พี่ๆสามารถแนะนำผ่านบอร์ดบันทึกบัญชีแก้มลิงได้เลยนะคะ
ในส่วนของการสรุปความรู้เกมย่อย บัญชีแก้มลิงพิชิตออมนะคะ ในภารกิจนี้ค่ะ คือเราต้องการให้น้องๆได้ทำความรู้จักกับบัญชีแก้มลิง และได้ทดลองลงรายการบันทึกบัญชีค่ะ ซึ่งบัญชีแก้มลิงนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยให้เราได้ทบทวนว่าในแต่ละวันเนี่ยเราใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง จำเป็นหรือไม่จำเป็น และเราได้ออมเงินก่อนที่จะใช้ตามที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าค่ะ น้องๆก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเราสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นลงไปได้บ้างนะคะ และสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นเลยค่ะ ถ้าน้องๆนำความรู้เรื่องของการจดบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายไปใช้ในครอบครัวนะคะ ก็จะเห็นว่าค่าใช้จ่ายที่ใช้เนี่ยมีความจำเป็นหรือไม่จำเป็นมากน้อยเพียงใดค่ะ สุดท้ายน้องๆก็จะพบวิธีการลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวลงได้ด้วยค่ะ
กิจกรรมที่สี่ บอร์ดเกมไทยพาณิชย์ภารกิจพิชิตออม เป้าหมายของกิจกรรมนี้นะคะเราจะมาจำลองสถานการณ์ค่ะและกลไกของเกมเพื่อสร้างให้เกิดความรู้และทักษะกับน้องๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือเราอยากจะปลูกฝังให้น้องๆเห็นถึงประโยชน์ของการออมและการมีวินัยการออมค่ะ สอง ค่ะให้น้องๆได้เรียนรู้จากการลงมือทำเห็นความสำคัญของการจดบันทึกบัญชีแก้มลิงสาม ค่ะฝึกการตัดสินใจในเกมให้เลือกซื้อของที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นได้ สี่ ค่ะฝึกการวางแผนการใช้จ่ายกติกานะคะลักษณะของเกมจะคล้ายกับเกมบันไดงูค่ะโดยที่เราก็จะมีการทอยลูกเต๋าค่ะและเดินตามจำนวนบนหน้าลูกเต๋าของเรานั่นเองตกที่ช่องไหนก็จะทำกิจกรรมในช่องนั้นในเกมนี้นะคะเราจะชนะกันด้วยเงินที่เรามีค่ะรวมเงินนะคะจากเงินที่เราเหลืออยู่เงินจากการออมและเงินจากดอกเบี้ยค่ะรวมเงินทั้งหมดแล้วใครมีเงินมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ค่ะ ในตอนเริ่มเกมนะคะทุกคนจะได้รับเงินตั้งต้นห้าร้อยบาทเท่ากัน บนกระดานจะมีช่องทั้งหมด ห้า ประเภทดังนี้ ช่องที่หนึ่ง ช่องธนาคาร เป็นช่องที่เราสามารถเลือกฝากและถอนเงินได้ หากผู้เล่นเดินตกไปที่ช่องธนาคาร เรามีเงินฝาก เราก็จะได้รับดอกเบี้ย โดยทุกๆ หนึ่งร้อย บาทจะได้ดอกเบี้ย ยี่สิบ บาท ช่องที่สอง ร้านค้า เป็นช่องที่เราสามารถซื้อของ ซึ่งของนั้นก็จะมีประโยชน์ต่อการเล่นของเราได้ ช่องที่สาม ช่องกิจกรรม ถ้าตกลงช่องนี้จะต้องเปิดการ์ดหนึ่งใบและทำตามกิจกรรมที่ระบุในการ์ดนั้น ช่องที่สี่ ช่องรายได้ ถ้าเราตกหรือเดินผ่านในช่องนี้ เราก็จะได้รับเงินตามจำนวนของช่องนี้ไปเลยค่ะ ช่องที่ห้า ช่องบันได ถ้าตกในช่องนี้เราจะต้องสุ่มเลือกการ์ดบันได และตัดสินใจว่าจะจ่ายเงินเพื่อขึ้นบันได หรือจ่ายเงินเพื่อป้องกันการตกบันได
ในส่วนของอุปกรณ์และการจัดเตรียมนะคะ ได้แก่ กระดานเกมค่ะ ลูกเต๋า หมากเดิน เงินได้แก่ ห้าร้อย บาท หนึ่งร้อย ห้าสิบ ยี่สิบ และ สิบ บาทค่ะ การ์ดคู่มือ การ์ดร้านค้า การ์ดกิจกรรม การ์ดบันได ใบบันทึกบัญชีแก้มลิง ใบบันทึกสำหรับธนาคาร และตารางดอกเบี้ยเงินฝากค่ะ และอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะคะ ในทุกๆกล่องเกมจะมีซองแฟลชไดรฟ์และมี คิว อาร์ Code ค่ะ ใช้สำหรับดูข้อมูล สาระความรู้ และวิธีการเล่นเพิ่มเติมค่ะ ส่วนในกรณีที่อุปกรณ์และใบบันทึกไม่พอนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เช่นกันค่ะ
วิธีการนำบอร์ดเกมไทยพาณิชย์ภารกิจพิชิตออม ก่อนอื่นค่ะพี่ๆต้องแบ่งกลุ่มให้กับน้องๆก่อนนะคะ โดยที่จะมีทั้งเล่นแบบเดียว แล้วก็เล่นแบบคู่ ถ้าเล่นแบบเดี่ยวนะคะ เราสามารถเล่นได้ สี่ถึงหก คนต่อกลุ่มเลย แต่ถ้าเล่นแบบคู่ค่ะ เราก็จะเล่น สี่ถึงหก คู่ต่อกลุ่ม นั่นหมายความว่าน้องๆก็สามารถเล่นได้ แปดถึงสิบสอง คนเลยค่ะและในวันนี้เรามีพี่สาธิตจะมาช่วยสาธิตวิธีการเล่นให้ดูกันด้วยนะคะ พี่ๆจิตอาสาคะ ตอนนี้ค่ะจะเป็นการสาธิตการเล่นเกมโดยที่อุปกรณ์ที่เรามีให้จะอยู่ในถุงแบบนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าในการเล่นเกมไทยพาณิชย์ภารกิจพิชิตออมเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างค่ะ ระหว่างเกมพี่ประจำกลุ่มสามารถนำเกมตามคู่มือไปทีละขั้นตอน โดยในรอบที่หนึ่งให้ดำเนินเกมไปอย่างช้าๆ และให้ครบ สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ทอยลูกเต๋าแล้วเดิน สอง ทำกิจกรรมตามช่องที่ตก สาม จดบันทึกบัญชี เมื่อครบแล้วผู้เล่นคนถัดไปจึงเริ่มทอยลูกเต๋าค่ะ ในขั้นถัดไปจะเป็นการสาธิตบรรยากาศเกมในช่องต่างๆนะคะ การให้ผู้เล่นจดบันทึกบัญชีแก้มลิง และสิ่งที่จิตอาสาสามารถแนะนำช่วยเพิ่มได้ อธิบายใบบันทึกธนาคารและตารางดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ สามารถให้น้องๆแต่ละคนเล่นและช่วยเพื่อนดูได้นะคะ ว่าตอนนี้เพื่อนตกในช่องไหนและต้องทำอะไรบ้าง เพื่อเป็นการช่วยกันทบทวนกติกาค่ะ ในช่วงนี้นะคะ พอเห็นว่าน้องๆเริ่มทำได้แล้ว ก็สามารถเล่นได้เร็วขึ้น ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าเพิ่งเร่ง แล้วก็อย่าเพิ่งรีบค่ะ อย่าลืมว่าที่สำคัญที่สุดก็คือให้น้องๆได้เรียนรู้นะคะ
ข้อสังเกตและข้อควรระวังนะคะ ในการจดบันทึกบัญชีแก้มลิงเนี่ยผู้เล่นจะต้องลงรายการและจำนวนเงินให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งพี่จิตอาสาประจำกลุ่มนะคะ จะช่วยตรวจสอบและให้คำแนะนำหากน้องๆไม่เข้าใจหรือมีการจดบันทึกผิดพลาดค่ะ ผู้นำเกมนะคะ อาจจะต้องทำหน้าที่ธนาคารควบคู่ไปด้วยค่ะ หรืออาจจะให้น้องๆช่วยมาเป็นธนาคาร และสามารถใช้ใบจดบันทึกสำหรับธนาคาร ในการจดเงินฝากเพื่อตรวจสอบเงินฝากให้ถูกต้องค่ะ การสรุปความรู้จากการเล่นเกมไทยพาณิชย์ภารกิจพิชิตออมนะคะ การชวนน้องๆพูดคุยในลักษณะของการตั้งคำถาม ชวนให้น้องๆแชร์และช่วยกันตอบในกลุ่มเล็กนั้น สามารถชวนน้องๆคุยได้ด้วยการตั้งคำถามค่ะ ให้น้องๆได้สะท้อนการเรียนรู้นะคะ ตัวอย่างของคำถามมีอยู่ในคู่มือเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งตัวอย่างคำถามอย่างเช่นนะคะ ในระหว่างเล่นเกมมีอะไรที่น้องๆชอบบ้าง น้องๆได้ทำอะไรไปบ้างระหว่างที่เล่นเกมอยู่ พี่จิตอาสาประจำกลุ่มนะคะ ให้น้องๆสะท้อนการเรียนรู้ในกลุ่มย่อยค่ะ และถ้าหากมีคำตอบใดที่น่าสนใจนะคะ สามารถนำมาแจ้งกับผู้นำกิจกรรมกลางได้ค่ะ เพื่อให้แชร์ให้เพื่อนๆในกลุ่มอื่นๆฟังเป็นการเรียนรู้ร่วมกันในวงใหญ่ค่ะ
กิจกรรมที่ ห้า การสะท้อนการเรียนรู้
การสรุปความรู้การเล่นเกมเป็นเพียงการจำลองสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเท่านั้นนะคะ ซึ่งน้องๆจะเห็นได้ว่าทั้งการออมก่อนใช้ การจดบันทึกบัญชีแก้มลิง คือการฝึกให้เราได้มีทั้งทักษะและมีความรู้ค่ะ สิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่น้องๆคุ้นเคยในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรู้จักคิด ไม่ฟุ่มเฟือย มีวินัย รู้จักออมก่อนใช้ รู้จักใช้จ่ายอย่างมีสติ สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันก็ลดลงไปบ้างนะคะ และถ้าเราฝึกทำเรื่องแบบนี้เป็นประจำต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเกิดภูมิคุ้มกันทางการเงิน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะ
พอประมาณ มีความพอดี ไม่มากไปหรือน้อยจนเกินไป ได้จากการวางแผนการใช้เงิน การมีเป้าหมายในการใช้จ่าย เก็บออมสำหรับสิ่งที่เราต้องการ มีเหตุผล การตัดสินใจเลือกที่จะใช้จ่าย โดยรู้ว่าของนั้นจำเป็นหรือไม่จำเป็น มีภูมิคุ้มกัน การเตรียมความพร้อมสามารถที่จะปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น เช่น การออมเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน การจดบัญชีแก้มลิงทำให้เรารู้ว่าควรเพิ่มหรือลดการออม หรือควรลดค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มีความรู้คู่คุณธรรม รู้ในเรื่องการจัดการการเงินว่าเราควรออมก่อนใช้ ฝากเงินแล้วได้รับดอกเบี้ย มีการจดบันทึกรายการที่เราจะลงบัญชีแก้มลิงอย่างสม่ำเสมอด้วยความรอบคอบและซื่อสัตย์ค่ะ
การสรุปความรู้ในวงใหญ่นะคะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน เราสามารถใช้คำถามชุดเดียวกันกับการสะท้อนความรู้ในวงเล็กได้ค่ะ
ในขั้นตอนของการประเมิน วิธีการให้นักเรียนทำประเมินสามารถให้น้องๆทำพร้อมกันได้ ในเด็กชั้นประถมบางที่นะคะ อาจจะยังมีปัญหาการอ่านไม่ออก พี่จิตอาสาประจำกลุ่มสามารถอ่านโจทย์ให้ทีละข้อและให้น้องๆทำเครื่องหมายในใบด้วยตนเองได้นะคะ
ในส่วนของข้อสังเกตและข้อควรระวังนะคะ หากมีคำตอบของน้องๆที่ต้องการการขยายความเพิ่มเติม หรือน้องๆตอบมาเพียงสั้นๆเป็นคำๆ สามารถถามต่อจากคำตอบของน้องๆได้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อให้น้องๆได้พูดอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า เพราะอะไรถึงรู้สึกเช่นนั้น ส่วนไหนในเกมที่ทำให้น้องๆรู้สึกแบบนั้น และอีกอย่างนะคะ น้องๆชั้นประถมอาจจะไม่คุ้นเคยกับวิธีการสะท้อนความคิดค่ะบางครั้งอาจจะต้องให้เวลาน้องๆในการที่คิดก่อนตอบนะคะ น้องๆอาจจะตอบช้า อยากให้พี่ๆใจเย็นๆ แล้วก็รอคำตอบจากน้องนิดนึงค่ะ แต่ถ้าน้องยังไม่ตอบ พี่สามารถใช้วิธีการอธิบายเพิ่มเติมให้น้องเข้าใจมากขึ้นได้ค่ะ
ถึงในขั้นตอนนี้แล้วพี่ๆจิตอาสาทุกคนน่าจะได้ทวนวิธีการนำกิจกรรมมาทั้งหมดแล้ว เราเชื่อว่าต่อให้การนำกิจกรรมจะไม่ใช่เรื่องคุ้นเคยของพี่ๆจิตอาสา แต่ถ้าพี่ๆจิตอาสาสนุกไปกับกิจกรรมนี้ น้องๆก็จะสนุกไปกับพี่ๆเช่นกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าอย่างที่มาปรางบอกนะคะ การนำกิจกรรมอาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่คุ้นเคยนัก แต่พวกเราทั้งจิ๊บและมะปรางเชื่อว่าพี่ๆจิตอาสาสามารถทำได้ และสนุกไปกับน้องๆ พร้อมกับนำความรู้ไปให้น้องๆได้ด้วยค่ะ
เรามารวมพลังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไทยพาณิชย์
ภารกิจพิชิตออมค่ะ